อ่าน้องๆคลิปที่แล้วเนี่ยพี่แนะนำแนวข้อสอบใช่ป่ะไปแล้วนะครับว่าบทไหนออกเยอะบทไหนออกน้อยนะ คราวที่แล้วพี่บอกว่าเดี๋ยววันนี้พี่จะมีตัวอย่างมาให้ดูใช่ป่ะว่าแนวข้อสอบออกความยากประมาณไหนวันนี้พี่จะเอามาให้ดูสามข้อสามข้อพอนะครับนะถ้าอยากเรียนเยอะๆมาเรียนที่นี่เลยนี่นี่เลยนี่นี่ We by the Brain ใช่ไหมอ่าแต่ว่าคลิปนี้เอาแค่เป็นแนวทางนะว่าความยากของข้อสอบประมาณไหนนะครับอ่าเริ่มเลยมีสามข้อง่ายๆนะ อ่าอันที่หนึ่งถามงี้โครงอันนี้คือข้อสอบปีห้าเจ็ดนะครับน้องเป็นข้อสอบชีววิชาสามัญปีห้าเจ็ดลองเอาตัวอย่างที่คิดว่าเป็นข้อเด็ดๆอ่ะมาให้ดูนะครับอย่างเช่นข้อนี้ถามว่าข้อใด ประกอบด้วย cytoskeleton ชนิดเดียวกันอย่างเงี้ยแล้วก็มี choice มา hair nail hair นี่คือผมนะครับ nail นี่เล็บผมกับเล็บนะอันนี้อะไร cilia กับผม microvilli กับเล็บ microvilli กับผม cilia กับ microvilli อย่างเงี้ยโอ้ยอะไรเนี่ย cytoskeleton นะก่อนอื่นน้องๆต้องรู้ก่อนว่า cytoskeleton เนี่ยมันมีสามแบบใช่ป่ะ cytoskeleton คือโครงสร้างที่ค้ำจุนเซลล์นะมีสามแบบก็จะมี microtubule intermediate filament microfilament เนี่ยสามอันเนี้ยคือ subset หรือหน่วยย่อยของ cytoskeleton นะครับอ่ะเราก็ต้องมาดูว่าอ่ะอันนี้พี่ใส่เบอร์เข้าไปก่อนนะอันนี้เบอร์หนึ่งนะครับอันนี้เบอร์สองนะอันนี้เบอร์สามดูดิว่าผมมันมี cytoskeleton ชนิดไหนนะก่อนอื่นน้องๆก็ต้องนอกจากรู้จัก cytoskeleton สามชนิดแล้วต้องรู้จักโปรตีนซึ่งเป็นหน่วยย่อยของมันด้วยนะครับอย่างเช่น microtubule เนี่ยไมโครนี่แปลว่าเล็กใช่ไหมไมโครแปลว่าเล็ก tubule แปลว่าหลอดมันโครงสร้างมันจะเป็นหลอดเล็กๆถ้าวาดรูปก็จะเป็นอย่างนี้เป็นหลอดเล็กๆอย่างนี้เป็นหลอดเล็กๆนะแต่มันจะมีโปรตีนองค์ประกอบซึ่งประกอบกันกลายเป็นหลอดนี้ครับมันจะเป็นโปรตีนเม็ดเล็กๆอ่าใส่สีอื่น เป็นโปรตีนเม็ดเล็กๆเม็ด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 นะล้อมรอบอยู่แล้วก็ ทำให้เกิดโครงสร้างหลอดนี้ขึ้นมาไอโปรตีนเม็ดเล็กๆแต่ละเม็ดแต่ละเม็ดเนี่ยนะเขาเรียกว่า tubulin นี่ tubulin จำได้ไหมอ่าเพราะฉะนั้นนี่เขาเรียกว่า subunit นะ microtubule ประกอบด้วย tubulin tubulin อย่างเงี้ยนะ microfilament ประกอบไปด้วย โครงสร้างโปรตีนเม็ดเล็กๆที่เรียกว่าแอคตินครับน้องแอคติน ส่วน intermediate filament ตรงกลางนะครับประกอบไปด้วยโปรตีน subunit ที่เรียกว่าเคราตินเย่ นี่เห็นไหมเพราะฉะนั้นรู้จักแต่ cytoskeleton อย่างเดียวไม่ได้ต้องรู้จัก subunit ของมันด้วยเห็นไหมเข้าใจบ้างน้องๆโอเคนะอ่าแล้วไงต่อแล้วคราวนี้หนูก็ไปหาเลยในผมของเราเนี่ยมีโปรตีนอะไรนะถ้าหนูจำได้ในผมจะมีเคราตินครับมีเคราตินก็แสดงว่าเป็นแบบเบอร์สองใช่ไหมในเล็บก็มีเคราติน ในผมกับในเล็บมีโปรตีนเคราตินเหมือนกันเป็นแบบเบอร์สอง เหมือนกันปะ เหมือนกันนี่ว่าตอบเลยหนึ่งเย่ อ่ะเรามาดูดิข้ออื่นจะต้องไม่เหมือนนะครับซีเลียนะน้องครับซีเลียซีเลียเป็นขนที่อยู่รอบๆเซลล์นะครับใช้ในการเคลื่อนที่ของพวกโปรโตซัวเช่นตัวนี้ น้องรู้จักแล้วตัวนี้คือพาราอะไรเด็กๆแล้วหนึ่งพาราเซตามอลสองพารามิเซียมแล้วพาราอะไรแล้ว พารามิเซียมเก่งมากนะครับ โอเคนี่เห็นขนไหมนี่แหละซีเลีย ขนซีเลียตรงนี้ฟรึบใช้ในการเคลื่อนที่ซึ่งซีเลียนั้นนะมันเกิดจากหลอดไมโครทูบูลมัดรวมกันนะถ้าใครจำได้ซีเลียเกิดจากนะน้องไอซีเลียนี่นะ ซีเลียนะ ซีเลียนะอ่านี่นะ นะเท่ากับ เป็นไมโคร ทูบูล เก้าบวกสองอ่างงอะเด้โครงสร้างแบบเก้าบวกสองนะครับกลายเป็นซีเลียแล้วก็กลายเป็น flagellum เพราะฉะนั้น microtubule คือเบอร์อะไรคือเบอร์หนึ่งอ่าส่วนผมเนี่ยเป็นเคราตินใช่ไหมเบอร์สองใช่ไหมอ่า microvilli ครับ microvilli เนี่ยมันจะมีแอคตินอยู่เดี๋ยวว่าเดี๋ยวเอารูปให้ดูนะครับอ่าเป็นแอคตินเพราะฉะนั้นนี่เบอร์สามอันนี้เบอร์สองถูกไหม microvilli microvilli เบอร์สาม hair เป็นเคราตินเบอร์สองนะครับซีเลียเป็น microtubule เบอร์หนึ่งนะ ส่วน microvilli เนี่ยเป็นแอคตินเป็นเบอร์สามอ่ะอย่างเงี้ยเห็นป่ะไม่เหมือนกันเลยหนึ่ง สอง สาม สอง สาม สอง หนึ่ง สามมีอันเดียวที่เหมือนกันคือเบอร์สองกับเบอร์สองเห็นไหมครับเพราะงั้นตอบข้อหนึ่งผ่าน เร็วไหมอย่างรวดเร็วไปเลย ให้รู้คร่าวๆแนวข้อสอบนะครับนะอ่ะมาดูข้อต่อไปอ๋อก่อนอื่นก่อนอื่นนี่ไงตะกี้นี้พี่บอกว่า ไมโครวิไลจะมีโครงสร้างโปรตีนเป็นแบบแอคติน อะไรคือไมโครวิไลนะน้องๆนี่คือเซลล์น้องๆเห็นเซลล์ไหมเอ่ยเซลล์นี้อ่าเซลล์นี้นะครับนี่นี่เซลล์น้องๆเห็นนิวเคลียสตรงนี้นิวเคลียสนะเซลล์เนี้ยตรงผิวเซลล์ด้านหนึ่งมันจะยื่นยื่นเหมือนนิ้วมือขึ้นไปนะครับ ตรงเนี้ยก็คือไมโครวิไล ที่อยู่ที่เยื่อบุลำไส้เล็กตรงนี้ลำไส้เล็กนี่คือเซลล์ของลำไส้เล็กนะครับและตรงผิวด้านหนึ่งของเซลล์ลำไส้เล็กเนี่ยจะมีลักษณะผิวเซลล์ที่ยื่นขึ้นยื่นลงแบบนี้ที่เรียกว่าไมโครวิไลนะถ้าเราซูมตรงนี้ออกมาซูมตรงไมโครวิไลออกมา หนูจะเห็นเส้นข้างใน ที่เป็นองค์ประกอบอยู่ข้างในเห็นไหมเขาเขียนว่าเป็นอะไรครับ actin filament นี่เพราะฉะนั้นไมโครวิไลเนี่ยเป็นแอคตินอยู่ตรงนี้ ส่วนตรงเส้นสีน้ำเงินตรงนี้คือ intermediate filament ตรง microvilli ไม่มี จะมีอยู่ในเซลล์นี่ถึงจะมี intermediate filament ซึ่งมีโปรตีนหน่วยย่อยก็คือเคราติน เห็นปะเออ ไม่เหมือนกันนะครับน้องๆ อ่า นี่ไง โอเค มีอะไรอีก แอคตินเนี่ยอยู่ตรง microvilli แล้วใช่ไหม อันที่หนึ่งแอคตินอยู่ใน microvilli แอคตินอยู่ที่ไหนอีก น้องๆดูเซลล์นี้ครับ นี่คือเซลล์ประสาท nerve cell แปลว่าเซลล์ประสาท ตรงเซลล์ประสาทก็จะมีเส้นใยสานกันเป็นแร่งแหอย่างนี้เห็นไหมอ่า เนี่ยแอคตินอยู่ตรงนี้ก็มี ยังมีอีก ยังไม่จบ นี่คือเซลล์กำลังจะแบ่งเซลล์ครับ เซลล์ที่กำลังจะแบ่งออกเป็นเซลล์สองเซลล์เห็นไหม มันจะต้องมีตรงกลางเป็นส่วนที่เว้าคอดลงไป เพื่อจะทำให้เซลล์เนี่ยแบ่งเป็นสองเซลล์นะครับ แอคตินตรงนี้ก็มีเหมือนกันนะช่วยในการแบ่งเซลล์ เพราะฉะนั้นแอคตินทำอะไรได้บ้างเนี่ย นี่นี่เป็นโครงสร้างของ microvilli นะครับทำให้เกิดการหดตัวนะของเซลล์ประสาทนะครับนะทำให้เกิดการคอดลงมาเพื่อแบ่งไซโตพลาซึมในขณะที่มีการแบ่งเซลล์เนี่ยเห็นป่ะแอคตินนะครับอ่าดูอีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่งถ้าเราเทียบ cytoskeleton สามชนิดนะครับแอคตินเคราตินนะครับแล้วก็ microtubule อะไรใหญ่สุด ถ้าเราดูจากภาพจะเห็นเลย microtubule ใหญ่สุด เพราะว่ามันมีโครงสร้างเป็นหลอดเห็นปะอ่าเป็นหลอด เป็นหลอดเนี่ยแสดงว่าตรงกลางต้องกลวง เป็นหลอดอย่างนี้เห็นไหมตรงกลางต้องกลวงเห็นไหมอ่าแสดงว่าต้องใหญ่ อันนี้ใหญ่สุดนะ อันนี้ใหญ่สุดนะ intermediate filament เป็นเส้นตันๆนะครับน้อง นี่เป็นเส้นๆอย่างนี้ ขนาดกลาง ถ้าขนาดเล็กสุดต้องเป็น microfilament เป็นเส้นบางๆนะครับนะในข้อสอบบางปีออกอย่างนี้ด้วยไม่แน่ปีหน้าอาจจะออกอย่างนี้ก็ได้นะครับ ให้เรียงตามลำดับ cytoskeleton จากใหญ่ไปเล็ก ก็จะเป็น microtubule ใหญ่สุดใช่ไหม intermediate filament ขนาดกลางแล้วก็ actin filament หรือ microfilament อันนี้ก็จะเป็นขนาดเล็กสุดนะครับอ่านี่คือข้อหนึ่งโอเค เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะน้องๆแล้วเดี๋ยวค่อยติดต่อติดตามกันต่อคลิปหน้านะครับ โอเคนะ บ๊ายบาย